ขอบคุณแม่สาครนะครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม กบเสียงเพลงกบเสียงเพลงขอบคุณแม่สาครนะครับ เป็นของคุณแม่สาครนะครับ กล่องที่ ส่งมานะครับพี่เสียก็แจ้งเรียบร้อยแล้วครับผม
โอ้ ลุงเปิดเพลง เปิดเพลง
มาแล้วนะครับผมมาถึงนาแล้วโอ้
สวัสดีค่ะอยู่กับปุ๊แม่น้องหมิวนะ
ดูดิมีอะไรดิ
กลับมาแล้ว
โอ้โห มีไข่ด้วยไข่เขาให้อุ้มนะไม่ให้ยกนะ
เหรอ
อืมไม่ได้มัดก้น
เราก็ยังอยู่ในครัวอยู่นะคะ
โอ้
ที่ที่สี่ที่ห้านะ
ตั้งกล้องไว้กัน กล้องไว้ก่อน
คนน้ำบอก
ถังขยะเขามีเอาบ่จะมีสูยด้วยนี่ ถ่ายคลิปไป
เอา
ยังว่าดาโยมจะเอา
น้ำ น้ำมาแล้วลงคุณบอก
เดี๋ยว
น้ำกะมานี่แหละเอามาบุญบุญกับมาโม่บุญนั่น
อืม
เอาไปเฮือพระ
เอาไปให้เพื่อเอาไปให้พระเอาไปลงคุณตัว
อัน อันมาเอามาเอารับเอาเงินพันหนึ่งอันเก่าโม่นำเจ๊บอยปะมา
โอ้โห มาแล้ว
ลุงผู้หญิงเราเอ็ดเวอยู่แต่กูเราไม่มา
เอาไว้ไหนยาก
นี่เราตั้งไว้นี่ก่อนแล้วก็เราค่อยมาอันนี้ บอก ลุงของเราอยู่แต่กูเราไม่มา ลุงละมาอยู่บ่เฮ้ย
โอ้ยข้าวสารอาหาร
ลุงละมาลุงละมาอยู่กู บอกกูว่า
โอ้ยพระเจ้าน้ำลาวหรอกก็ยังว่าโซ่กันจะคอยอยู่นี่
อันนั้นเออเราเราก็มาแล้วนะ เออเออนี่เออเราบอกแต่ว่าเรามีบอกจะไปมีเรามีที่ค่อยค่อยเออนี่เรามีมา ลุง สวัสดีค่ะมาแล้วนะคะขนมาเต็มคันรถ
เรียบร้อย แก๊ส เตรียมอุปกรณ์ มาแล้ว แก๊สเกิด ล้างเก็บกวาดทำความสะอาดแล้ว อันนี้ด้วยป่ะ
โอ้ถังเปล่านี่ยกผู้เดียวได้เลยนะ
อันนี้ก็แกะด้วยเลยสิ
อืม หันเข้าใส่ให้หน่อยเด้อ
จัดเต็ม
ตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อน
อันนี้ก็เป็นของเตรียม
โอ้
ถ้วยชามรามมังกร
เต็มเต็ม
เรียบร้อย
อะไรนะช่วยชามลามังกร
ช่วยตามนามกร
อ่า
แกะของเอาแกะของ
แกะของอีกแล้ว
กล่องอะไรกล่องอะไร กล่อง อ่านมาอ่านมาอ่านมาอ่านขออ่านบ่ออกอ่านอ่านอ่านก่อนอ่านก่อน
ยูทูบบอกเอิ้น ไอ้เสือบ่ทันได้ถ่ายเอาอันนี้
อ่านอ่านก่อนอ่าน
นี่เอาของเจ้าก็ได้
ลูกว่าให้ป้าเปิดเลยเสือบอกนะ เอามาอ่านดู
อ่านได้ไหมจ้าอ่านได้
เออได้อ่านได้ก็อ่านเด้อมาจากไสนี่จ้า
อื ม
เสือพาไป
อืม
ว่า
นาลุงพล
บ่อันเขาเคยส่งมานะ
ป้าเมนประเดกคาหนึ่ง
ผู้ส่ง
ไปจกไป
นกน้อยค่ำกลาง อยู่นครพนม
อืม
โอ
นก้น้อยค่ำกลาง
อืม
อำเภอนาแกจังหวัดนครพนม
โอ้ของคุณแม่นก ของคุณแม่นก ส่งมา เสือบอกว่าให้เปิดเลย
อ๋อของแม่นก
ใช่ของแม่นกอ่ะ ว่าให้ป้าออกมาเปิดแต่ว่า
อ่าเปิดเปิดเลยย่า
งานเห็นป้า
ให้ป้าเราฝากลุงอนุวัฒน์มาคือกัน คุณแม่พี่ชังนะก็เดี๋ยวมอบให้ป้าร่วมทำบุญบริษัท
มองให้ป้าโอ
โอ้
้
เป็นไงย่า
ดู เป็นน้ำพริก
น้ำพริก
เป็นน้ำพริก แล้วก็เป็นปลา
ปลาแห้ง
ทอดเรียบร้อยแล้ว
เอาปลาทอด
ฟังเสียง
ปลาทอดเรียบร้อย
<laughs> อ่ากบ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 โอ้น้ำพริก
ไปดูดูดูปลาปลา
กบเสียงกบเสียง อืมจากแม่นกเนาะ
น้ำพริกแล้วก็มีปลาช่อน
แม่นกเนาะ อืม
แมน
ปลาช่อนแดดเดียวอืม
อืม
ปลาช่อนแดดเดียว
คบกันแล้วบ่
คบกันแล้ววะ
ยัง ครบแล้วป่ะ
ครบแล้ว
คบกันแล้วก็เอาเลยแหละ
อืม
มาภาษา ภาษา ภาษา มาเยอะ
มาเยอะขวัญเอ้ย
มาเยอะขวัญเอ้ยเยอะ
ไม่มาไม่มาไม่มีส่วนได้นะ
พอดีออกไปเสียบอยก็
อืมเหม็นปะเนี่ย
ก็เลยให้เสียบอยให้แวะ
เดี๋ยวแป๊บนึงโอ้ยังไม่รู้เลยแป๊บนึงเดี๋ยวประเดี๋ยว
อันนี้เราเราออกไปพอดีเสียบอยบอกว่าเอามาเอาในเมื่อเพื่อนคอยเลยเราอะ
หนึ่งสอง
แกแกไม่ได้เข้ามาแกไปงาน
แป๊บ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 
งานขาวดำ
อืม
งานขาวดำ
หนึ่งสอง
อ่ะประดาเล่า
จบแล้ว
ฮะ
เลย
หนึ่งสอง
ก็
สวัสดีคร
สาม
ย่าก็พูดเลยพูดด้วยกันนั่น
ับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
แหละ
เอฟ ซี ทุกท่านเลย
อยู่กับเสือพาไปนะฮะ
อันนี้จะเป็นของอัน
อ่ามีเรื่องอะไรเซอร์ไพรส์เนาะ
คุณพี่อัน
มีข่าวดีข่าวด
เพชรสมรชัยพรกับ
ี
อืม
คุณสำราญชัยเดชจากอเมริกา
ครับ
อืม
ครับ
แล้วให้เราที่นานี่แหละคนละขวด
อืม
ค่ะ
พอดีแม่ดาเอามาก่อนแล้วหกขวดเนาะแล้วก็แอนเอาไปแล้วเนาะ
จ้ะก็วันนี้มาทำแบบเฉยๆค่ะ
อ่าได้ค่ะ
จ้ะ ค่ะเพราะว่าเอแอนรับไปแล้วค่ะ
แล้วก็ให้ทุกคนคนละขวดเนาะ
ขอบคุณค่ะอันนี้คือรับไปเมื่อคืนไปทอดแล้วเนาะเพราะว่าไม่มีน้ำมันทอด
อ่า
มามาพี่
จ้า
ตอนนี้ก็มาเข้าแบบขอบคุณนะคะค่ะ
ก่อนเขาจะมอบให้ อามาถือคนละขวดคนละขวด
จ้ะ
อ่าถือเลยถือเลยถือ
แล้วเร็ว
เอา
อ่าเข้ากล้องเข้ากล้อง
เลยถือเลยมา
ภาษา
เข้ากล้อง
มามามา
มา
คอยว่าแม่นคนอยู่หน้า
ขอบคุณด้วยกัน
ค่ะ
เด้สัน
เอาอยู่หน้า
อ่ะไม่
เออ
ก็ให้ข้าวโพดนั่นแหละ
เป็นไรถือด้วยกันก่อนก็ได้ถือด้วยกันก่อนก็ได้เอออ่ะ
มา รู้ไม่
คือเฮ็ดหยังล่ะ
อืมพออยู่ไหมพออยู่ไหม
อาปุ๊ พออยู่
เออ
อ่ะมาอ่ะจะได้ภาพสวย
อ่ะเสือมา
เดี๋ยวเขาจะเขาจะดูว่าเขาจะไปยืนตรงไหนไง
เสือนี่ของเสือ
อืม
อ๋ออันเดินเข้าไป
อ่ะเสือ
พระเอก
เดินไปอีกเออเดิน
อืม
อ่ะพระเอกมา
เออ
พระเอกรีบหน่อย
มา
พระเอก
พระเอกมา
เห็นเห็นหมดเสืออันนี้
ไหนไหน หันของแม่ดาที่เห็นไหมเห็นมาทุกคนไหม
เห็น
เห็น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 
เสือต้องอยู่หลังเสือตัวสูงเออ
มาป้าชาวบ้าน
อืมนี่ภาษาหัน
เอาเลย
ออกมาอ่ะ
เออโมโมข้างในโมข้างในตัวกู
มาเนี่ย
หนึ่งสองสาม
ขอบ
ขอบคุ
ขอบคุณ
คุณค่
ณค่
ค่ะ
ะ
ะ
ขอบคุณคุณพี่เพชรสมรชัยพรสำราญชัยเดชนะคะที่มอบ
น้ำมันให้
น้ำมันให้
ก็ขอให้ทำอะไร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะค
ก็ขอให้ลื่นไหลลื่
จ้า
ะ
นไหลเหมือนน้ำมันนะคะ
ค่ะขอให้ลื่นไหลขอให้ราบลื่นนะคะก็
โอ้ เออ
ขอให้ปู่คุ้มครองเทวดารักษานะคะ
จะว่าได้ลืมกด
ขอให้คุณ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แม่เพชรสมร
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
แล้วก็คุณสำราญชัยเดชนะคะอายุมั่นขวัญยืนเจริญ
เพื่อนก็อันนี้แล้วมีอะไรอีกคะแล้วมีอะไรอีกเพิ่นก็ร่วม
อันนี้อีกนะคะก็อัน
รุ่งเรือง
ค่ะ
นี้ก็มาร่วมบุญกับลุงป้าอีก
ร่ำรวยร่ำรวยเด้ อนะคะ
ค่ะ
เป็นไก่ห้ากิโล
อ่า
โอ
ป้ลาห้ากิโลหมูห้ากิโล
อันนี้เอาให้เปรี้ยว
เออเอา
แล้วก็มีน้ำตาลแล้วก็มีกะทิ
นะเสือ จ้า
ไปห้องเรา
มีข้าวมีน้ำนะคะที่มาร่วมบุญกับลุงป้า
ค่ะ อ่าป้าป้าป้าลีกลีกจะได้เห็นจะได้เห็น
ขวดนี้นะให้ให้
ทำบุญบริษัท